ครับผม อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับผม เอาเท่าที่หาได้มีหน้ากากนิรภัยนี่ก็โอเคแล้วครับผม <laughs> แต่สภาพมัน <laughs> สามส่วนเลยผมนะ <laughs> มื้อนี้มี พันเจ้าทินมานำครับผมนี่ นี่
<laughs> สู้ๆ
พัน <laughs> สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ ตอนเช้าๆอากาศดีๆครับผมหลังพายุออก ออกมาเบิ่งเผิงด้วยครับผม เห็นเผิงมันเอไปตอมไอ้ ดอกหมากลำไย บินพามาปลาปักม่วงนี่แหละครับผม แต่อยู่ถ่ายปลาม่วงนี่ มีปลาปามนะครับผม มัน <laughs> สิอยู่ใสแล้ววะนี่ ก็หวังว่าสิไปอยู่ไกลเนาะครับผมเนาะ หมุนไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม บินออกจากจุดนี้แล้วครับผม มันอยู่ต่ำไก่จะเข่าแห้งด้วยครับผม เนี่ย บินออกจุดนี้ ต้นนี้ละคิดว่า คือต้นหน่อยๆนึงมันอยู่ตรงไหน ปาดพี่น้อง ติดพื้นเลย ไม่อีบนี่ ติดพื้นเลยบุล่ะ ปืด ไปเตรียมอุปกรณ์มาเพิ่งครับผม ครับผม อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับผม เอาเท่าที่หาได้มีหน้ากากนิรภัยนี่ก็โอเคแล้วครับผม <laughs> แต่สภาพมัน <laughs> สามส่วนเลยผมนะ <laughs> มื้อนี้มี พันเจ้าทินมานำครับผมนี่ นี่
<laughs>
พัน
สู้ๆ
<laughs> พันเจ้าทินมานำแข่งกันครับพี่น้อง เอาหอดแล้วตัวนี้เว้ย <laughs> หอดแล้วหอดแล้ว แข่งกันครับผมว่าผู้ใดสิแล่นเร็วไวมื้อนี้
อย่าว่า
<laughs> หอดแล้วอย่าฝ่าเข้าไปหมุนนะ เดี๋ยวควันใส่ก่อน ติดพื้นเลยครับผมเดี๋ยว
อย่าว่ามันหน่อยเด้อนี่
เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผมจุดครบก่อน ไป สั้นๆบูบูบาบาบจักหน่อยด้วยครับผม เดี๋ยวเคลียร์ต้นใหม่ก่อน มา วันนี้มีพานมาซอยกัน <laughs> นี่ บ่เหงาครับผม ตีเผิงมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ถอดแล้วมันแก่แล้วจะขอโดนแล้ว โอ้น้ำเบิ่งน้ำครับผม เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ โอ้น้ำใส่ได้อยู่ <laughs> แต่ลั่งลั่งแก่แล้วครับผม โอ้ลั่งแก่แล้ว ลุยครับผมพี่น้อง ลุยลุยลุย โอ้น้ำใส่โดนแล้ว เอ๊ะน้ำบ่ค่อยมีเลย มันฝุ่นมีจังได
เริ่มดีแล้วต้น
ใส่น้ำตอนพายุเข้า อ๋อ ไม่ได้เตรียมปานใดดอกครับผม <laughs> ลุยลุย แต่พายุบ่เข้าก็สิได้เต็มหลอดตัวนี้
ก็ได้วะ
หึ
ก็ได้วะ
ก็ได้อยู่บ่ฮอดแบนดอก น่าจะเอ้ยน่าจะแบนบ่ฮอดขวดบ่กลม นี่ครับผม เอาน้ำปิดตาอยู่ แล้วมันจ่อใส่ตอนพายุเข้านี่ครับผม อ้าว เอา เปิดลัง
โอ้ยมาเอาเรื่องคนนี้เนาะ
ลังนี่ ติดพื้นเลยนะครับพี่น้อง พูดอะ ติดพื้น ติดอีหลีครับผม <laughs> ติดอีหลีเลยผม ติดพื้นเลย ส่วนห้างนี่เขาจะบ่เอาแล้วครับผม เขาจะเก็บไว้อีกรอบนึงถามมาลุ้นกันเดือนหาเนาะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ ถามว่าหาย ไปครับไปตามทางอื่นครับผม ไป เนี่ย ส่วนน้ำเผือกเขาเอาไปกับย่านเออผ่านพื้นที่แล้วครับผมนี่ <laughs> ไป
ก่อนมา
รอหาครั้งที่สองนะครับผมพี่น้อง ไปน้ำตีนเขาน้ำเอขอบป้าอ้อยเขาครับผม ป้าปามข้างหน้า ก็ต้องขับเองมื้อนี้ <laughs> นี่ มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับผม ดูดีปลาปามนะครับผม ผ่านยัน ว่าเห็นแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลย ใหญ่ปะ
ที่เราติ
โอ้
กำลัง
ผ่านยันเห็นแล้วเด้อครับผม ผ่านเจ้าถิ่นเฮา <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม ไปทางไหนล่ะ
อืม
ข้ามได้บ่นี่
พอดี
ใช่
อืม
โอ้ทางนี้
นั่งหน่อย
เดี๋ยวกลับไล่เบิ่งครับผม หลังที่สองครับผม อยู่งาปาม ยื่นยื่นออกมาเลยครับผม โอเคน่าจะขึ้นบ่ยากเดี๋ยวไปลุ้นข้างเทิงครับผม ไปลุยครับผม ขึ้นบ่ยากหรอกครับผม อยากแต่งูกับขี้เข็บแม่งอดละ <laughs> นี่ก็กราบต้นนี่ โอ้ย อึ๊บ จุดนี้แลนบ่ได้พร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> เก่งขาสามส่วนอีกเข้า อู้ยน้ำ จังจังจังจุดครบก่อนครับผม เครื่องอยู่ข้างหน้า ครบติดก่อนนะครับผม มันไปก่อนเลย เอาไปเลย หวังว่าจะบ่หายแห้งได้ครับผม อู้เบิ่งขอบห้างน่าจะ น่าจะโอเคอยู่ครับผม น่าจะสวย แต่เบิ่งแค่ขอบมันตัวเข้ามาหลายห้างเลยครับผม โอ้สวย สวยสวยสวย มันก็อยู่ สุดเอื้อม <laughs> อู้ อยู่สุดเอื้อมเลยครับผม โอ้ยถอดเลยตัวนี้ <laughs> เห็นถ่ายห้างกับกลางห้างหรือว่ามัน ห้างเต็มพอดี โอ้ถอดแล้วครับผม ถอดแล้วถอดแล้ว เอาเดี๋ยวหาวิธีเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับผม ดับ ดับดับดับ ถอดถอดเนี่ยอยู่ โอ้ หัวน้ำใช้ได้อยู่ครับผม <laughs> เห็นไกลๆ <laughs> เอาเดี๋ยวหาวิธีเอามาเบิ่งใกล้ๆครับผม จังไหนระบาดดิ โอ้ย อ๋อตัดแล้วครับผมพี่น้อง ตักเห็นบ่เห็นมุ <laughs> มุมเขามันยาก ตัดแล้วตัดแล้วครับผม ขอล้างก่อนเลย นี่ครับผม เห็นบ่เห็น โอ้ย น้ำหน่อยเดียวพี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยวอีดิ เสียดายดิ จะได้ห้างอยู่ครับผม ไปครับ ง่าย ไป พื้นที่อื่นครับผม เจอแล้วครับผมห้างที่สาม เจอแล้วพุ่นนะ <laughs> พอบอุปกรณ์เต็มต้นเลยครับผม เรียบร้อยครับผม <laughs> มาซา นี่ด้วยครับผม อุปกรณ์เต็มต้นเลย เรียบร้อยแล้ว เข้ามาสะเข้ากับไปต่อครับผมไปครับ ก็สรุปผลงานเลยครับผมพี่น้อง มือนี้ ได้ ห้าง ตั้งกระงามอยู่ครับผม ครับ ตัวน้ำห้างแรก น่าจะได้จักแบนนี่แหละครับผม น่าจะได้จักแบนหนึ่ง ส่วนห้างที่สอง สิได้อยู่เหลือจักสองซ่อน <laughs> สรุปมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ